วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเมาส์สำหรับการเล่นเกมนะฮะ คนที่ไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้มีคำตอบ อย่างแรกเลยนะครับผมก็สังเกตจากการจับเมาส์ของตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยจับยังไง เพื่อนๆแต่ละคนนะครับก็จะมีลักษณะการจับเมาส์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนเนี่ยเป็นมือใหญ่ใช่ไหมก็ต้องเลือกเมาส์ที่มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมถ้าเป็นของ nubwo นะครับก็จะเป็นพวกรุ่น เอ็กซ์ สี่สิบสอง เอ็กซ์ ห้าสิบสี่ เอส หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ เจ็ด เอส นั่นเอง บางคนเนี่ยจับด้วยปลายนิ้วนะครับก็ต้องเลือกเมาส์ที่มีขนาดเล็กกว่ามือตัวเองนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเมาส์ เอ็กซ์ ห้าสิบหก เอ็กซ์ ห้าสิบห้า หรือจะเป็น เอ็น เอ็น เก้าสิบเอ็ม นะครับหรือจะเป็น เอ็น เอ็น เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับหรือบางคนนะครับจับด้วยการงอนิ้วมือนะครับผมซึ่งคนจำพวกนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นไปทางเกมแนว เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้นะครับซึ่งการเลือกเมาส์นะครับผมก็จะไม่ได้มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็เลือกใช้ตามความสะดวกสบายได้เลย หลังจากที่เราสังเกตการจับเมาส์ของเราแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกกันที่ว่าเราจะชอบแบบมีสายหรือว่าไม่มีสายนั่นเอง ถ้าใครอยากได้แบบว่าความสะดวกสบายนะครับผมแน่นอนว่าจะต้องเลือกเมาส์ที่เป็นแบบไร้สายนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ความเสถียรนะครับแน่นอนว่าจะต้องเลือกเป็นแบบสายนะครับผมอันนี้ก็จะให้ความเสถียรมากกว่า ให้ความแม่นยำมากกว่านั่นเองและต่อไปนะผมก็เป็นการเลือกสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเซนเซอร์ของเมาส์ซึ่งใน Gaming Mouse นะครับก็จะมีเซนเซอร์ที่มีความแม่นยำอยู่แล้วนะครับเพื่อตอบสนองต่อการใช้งานในการเล่นเกมนั่นเอง ในเมาส์ของ nubwo นะครับก็จะมีแบรนด์หลักๆเลยก็คือจะเป็นตัว PixArt แล้วก็ตัว Instant นะครับตัวที่ใช้เซนเซอร์ของ PixArt นะครับก็จะเป็นจำพวก เอส ห้าสิบเอ็ด เอส ห้าสิบสอง เอ็กซ์ ห้าสิบสาม เอ็กซ์ ห้าสิบสี่ อะไรพวกนี้นะซึ่งเซนเซอร์ PixArt นะครับก็จะเป็นเซนเซอร์ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในหมู่ชาวเกมเมอร์และในเรื่องที่สำคัญต่อมาเลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักเมาส์นั่นเองเพราะน้ำหนักครับผมจะส่งผลต่อการปรับ ดี พี ไอ แล้วก็การจับของเมาส์ต่างๆด้วยนะครับผมถ้าเมาส์เบาเนี่ยก็จะสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ต่ำมากขึ้นนะครับเพื่อความสมดุลในการเล่นของเรานั่นเองแต่ถ้าใครนะครับผมที่ชอบใช้ปุ่มลัดมากๆนะผมก็ต้องใช้เมาส์ที่มีปุ่ม macro มาให้เยอะๆนะอันนี้เนี่ยก็จะตอบสนองในการเล่นเกมของเรามากขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งน้ำหนักจะมากจะน้อยนะครับผมก็อยู่ที่เกมที่เพื่อนๆเล่นด้วยนะครับผมว่าจะเป็นเกมอะไรนะแต่ละเกมเนี่ยก็จะใช้เมาส์แตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดของเรานั่นแหละและสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของราคานั่นเองนะครับผมซึ่งเมาส์ gaming เนี่ยมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากได้เมาส์คุณภาพดีนะครับผมก็ต้องเป็นเมาส์ของ nubwo นั่นเองนะครับผมมีหลากหลายรุ่นมีหลายฟังก์ชันให้ทุกคนได้เลือกกันมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมาส์ macro ต่างๆ เมาส์เซนเซอร์ดีๆ เมาส์หลากหลายขนาดนะครับผมวันนี้ก็ต้องมาเลือกที่ nubwo ได้เลย เมาส์คุณภาพดีรับประกันนานๆนะครับผมแถมราคายังโดนใจอีกต่างหากสำหรับข้อมูลเมาส์ต่างๆนะครับผมสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ nubwo ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับผมหรือติดตามได้ที่แฟนเพจของเรานะครับผม nubwo Gaming Gear นะครับและถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม nubwo-X Official นะครับส่วนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ